สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนแบบฝึกหัดที่ 2.2 ตอนกข้อ 5 กันนะคะ ข้อ 5 ก็คือใช้ความยาว A และ B หน่วยที่กำหนดให้ในข้อ 4 สร้างรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ABC ให้ BC เท่ากับ B ส่วน 2 หน่วย และ AB เท่ากับ AC เท่ากับ A หน่วย เขาให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ABC ให้ BC เท่ากับ B ส่วน 2 หน่วย และ AB เท่ากับ AC สามเหลี่ยมหน้าจั่วมันจะมีด้าน 2 ด้านที่เท่ากันใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีด้านที่ไม่เท่ากัน ด้านนั้นก็จะเป็นฐาน AB เท่ากับ AC มันเป็นด้านที่เท่ากัน ฉะนั้น BC ก็ต้องเป็นฐาน แล้วก็ต้องมาสร้างฐานก่อน เขาบอกว่า BC เท่ากับ B ส่วน 2 หน่วย B ส่วน 2 B ส่วน 2 คืออะไร B ส่วน 2 ก็คือ B หาร 2 หรือว่าครึ่งหนึ่งของ B นั่นเอง เริ่มแรกก็ต้องมาใช้สันตรงนะคะ สร้างรังสีที่มีความยาวมากกว่า B พอประมาณ ก็ตั้งชื่อจุดด้วย จุดนี้ก็คือจุด B และจุดนี้ก็จุด Z นะคะ จากนั้นก็ให้ใช้วงเวียนนะคะ วัดขนาดของ B ในข้อ 4 กลางวงเวียนนะคะ ให้เท่ากับ B ก็โอเค จากนั้นเราก็สร้างส่วนโค้ง นี่ จากนั้นเราก็มาสร้างที่จุดนี้เหมือนกัน นี่ โดยกลางที่ใช้จุดหมุนเป็นจุด B นะคะ ใช้จุด B เป็นจุดหมุน นี่ แล้วก็สร้างส่วนโค้ง แล้วก็ตั้งชื่อให้จุดนี้นะคะ จะต้องชื่อว่าจุด X นะ จากนั้นเขาเมื่อเราได้ B มาแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือ B นะคะ B BX นี่คือส่วนของเส้นตรง B เมื่อเราได้ B มาแล้วเขาให้เราหาร 2 ก็คือแบ่งครึ่ง B หาร 2 ก็คือแบ่งครึ่ง B วิธีที่เราจะแบ่งครึ่ง B ก็คือให้เราใช้วงเวียนกลางให้เกินครึ่งของ B กลางให้เกินครึ่งแล้วเราก็สร้างส่วนโค้ง ใช้จุด B เป็นจุดหมุนนะคะ สร้างส่วนโค้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วย แล้วก็ใช้จุด X เป็นจุดหมุน ไม่ต้องขยับวงเวียนค่ะ ใช้จุด X เป็นจุดหมุนอย่างเดียว ทั้งบนทั้งล่างเลย เมื่อเราได้จุดตัด 2 จุดแล้วใช่ไหมคะ นี่คือจุดตัด เราให้ใช้สันตรงลากเส้นผ่านจุดตัดทั้ง 2 จุด ลากเส้นตัด นี่ค่ะ จุดตัดจุดนี้ให้ชื่อว่า C เราก็จะได้ b ส่วน2นะคะ ตรงนี้ก็คือ BC เท่ากับ b ส่วน2ตรงนี้ จากนั้นเขาบอกว่า ให้ AB เท่ากับ AC เท่ากับ A หน่วย จากนั้นเราก็ต้องไปวัด A นะคะ เพราะว่า AB เท่ากับ AC เท่ากับ A หน่วยใช่ไหม เราก็ต้องไปวัด A โดยใช้วงเวียนนะคะ กลางวงเวียน ให้เท่ากับขนาดของ A ประมาณนี้ แล้วก็ สร้างส่วนโค้งค่ะ จากนั้นก็ให้เราใช้จุด C เป็นจุดหมุน จุด C เป็นจุดหมุน แล้วก็สร้างส่วนโค้งที่ด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็หันมาใช้จุด B เป็นจุดหมุน โดยไม่ต้องปรับวงเวียนนะคะ ก็สร้างส่วนโค้ง เราก็จะได้จุดตัด จุดตัดจุดนี้ก็ชื่อว่า A ค่ะ จากนั้นให้เราใช้สันตรง ลากเส้นนะคะ ลากเส้นผ่านจุดตัดจุด A กับจุด B และลากเส้นตัดระหว่างจุด A และจุด C ตรงนี้ระยะที่เราวัดก็จะได้ A หน่วยนะคะ แล้วก็ A หน่วยเหมือนกัน จะได้เป็น สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ABC ค่ะ ที่มี BC เท่ากับ B ส่วน 2 และ AB เท่ากับ AC เท่ากับ A หน่วย เราก็จะมาเขียนสรุปกันค่ะ จากนั้นเราก็มาเขียนสรุปกันนะคะ ก็จะได้ สรุปก็คือจะได้สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ABC ที่ BC เท่ากับ B ส่วน 2 หน่วย และ AB เท่ากับ AC เท่ากับ A หน่วยนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ